บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากที่หมาหลันล้มเลิกความคิดที่จะซื้อพลุและประทัดเพื่อมาจุดเฉลิมฉลอง เซียวเวยเวยก็รีบไปที่สถานีตำรวจและนำ เซียวฉางเฉียน เซียวไห่หลงและหญิงชราเซียวออกจากสถานีตำรวจ คืนนี้เมื่อเซียวเวยเวยประชุมที่บริษัท เธอก็ได้รับข่าวว่าแม่ของเธอเกิดเรื่องขึ้น เธอจึงขับรถของบริษัทและรีบกลับบ้าน แต่ก่อนที่เธอจะกลับถึงบ้านตำรวจก็โทรหาเธอก่อนและขอให้เธอไปสถานีตำรวจเพื่อรับญาติกลับไปด้วย เธอจึงรีบรุดไปที่สถานีตำรวจทันที และหลังจากผ่านขั้นตอนต่างๆแล้ว เธอจึงไปรับพ่อพี่ชายและย่าของเธอ ระหว่างทางกลับเซียวเวยเวยกำลังขับรถหญิงเซียวนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับ เซียวฉางเฉียนและเซียวไห่หลงนั่งฟุบอยู่ที่เบาะหลังโดยคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ ภายในรถหญิงชราเซียวเอาแต่ร้องไห้และบ่นพึมพำ ตระกูลเซียวจบลงแล้ว มันจบลงแล้วจริงๆ เซียวไห่หลงก็มีน้ำตากลอเบ้ากัดฟันและสาปแช่ง แม่งเอ้ย อีหมาตัวเมียสารเลวหมาหลันนั่น ครอบครัวของเราถูกทำลายก็เพราะมัน โอกาสทั้งครอบครัวที่จะลืมตาอ้าปากได้ก็ถูกมันทำลายจนหมด เซียวฉางเฉียนกัดฟันและพูดอย่างเย็นชา เมื่อฉันฟื้นตัวได้ฉันจะหาโอกาสที่จะได้กำจัดนางสารเลวหมาหลันนั่นให้มันจบจบซะ ถ้าฉันไม่แก้แค้นฉันเซียวฉางเฉียนขอสาบานว่าจะไม่ขอเป็นคน เซียวไห่หลงพูดโดยไม่ลังเล พ่อ นับผมร่วมด้วย ผมก็ต้องการชีวิตของมัน พอได้แล้ว เซียวเวยเวยซึ่งกำลังขับรถอยู่เลี้ยวจอดรถข้างถนนอย่างกระทันหัน พลางตะโกนด้วยความโกรธและตำหนิ พวกคุณความจำสั้นหรือยังไง ลืมไปแล้วเหรอว่าพวกคุณเป็นอัมพาตได้อย่างไร กล้าดียังไงจะไปหาเรื่องอารองอีก เมื่อสองพ่อลูกได้ยินเช่นนี้พวกเขาก็ตัวแข็งทื่อทันที สาเหตุที่ทั้งคู่เป็นอัมพาตก็เพราะพวกเขาต้องการหาโอกาสแก้แค้นหมาหลัน แต่โดยไม่คาดคิดเย่ฉางมินดันถูกจับจากในร้านเสริมสวยไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจ และจบลงด้วยการถูกกระทืบจนมือและเท้าเป็นง่อยตั้งแต่คราวนั้น เมื่อเซียวไห่หลงนึกถึงตอนนั้นอีกที แม้ว่าเขาจะยังคงมีความกลัวอยู่ในใจ แต่เขาก็ยังพึมพำเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจ ยังไงก็ตามฉันไม่สามารถกลืนกินลมหายใจของความแค้นนี้ได้หรอกนะ เดิมทีครอบครัวของเราอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ บางทีมันอาจจะมีมูลค่าหลายพันล้านในอีกไม่กี่ปี แต่เพราะอีหมาหลันคนเดียวทำจนพังหมดแล้วจะให้ฉันปล่อยวางได้ยังไง เซียวเวยเวยพูดอย่างจริงจัง พี่ชายอย่าฝันกลางวันไปหน่อยเลย ก่อนหน้านี้ฉันเคยพูดมาแล้วว่าการสตรีมสดที่แม่สร้างเป็นระเบิดเวลา และมันจะระเบิดไม่ช้าก็เร็ว และยิ่งระเบิดในภายหลังมันก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ในกรณีนี้มันจะเป็นไรไป รู้ไหมว่าทำไมวันนี้พี่ชายกับพ่อรวมถึงคุณย่าถึงออกมาได้ เป็นเพราะเรื่องราวมันถูกเปิดเผยก่อนจะสายไปยังไงล่ะ และพวกคุณทั้งคู่ก็นอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงจริงๆ ถ้าทำตามอย่างที่แม่บอกในวิดีโอแล้วแซงทำเป็นป่วยหนักละก็ แม่เจ้าโว้ยไม่อยากจะคิด พวกคุณจะถูกพิพากษาตัดสินจำคุกทันที เมื่อถึงเวลานั้นคนก็ติดคุกเงินทั้งหมดที่พวกคุณหามาได้จะถูกยึดทั้งหมด เซียวไห่หลงพูดอย่างขุ่นเคือง มีคนตั้งเยอะแยะที่หากินกับความทุกข์ยากและยังใช้ชีวิตล้านลาอยู่ ฉันไม่เห็นมีใครถูกจับเลย เซียวเวยเวยพูดอย่างโกรธเคือง อ้าว แล้วตอนนี้แม่ไปไหนซะล่ะ ไม่ใช่เธอโดนจับแล้วเหรอ หรือพี่ยังจะต้องการให้ตัวเองถูกจับอีกคน เซียวไห่หลงพูดอย่างโกรธเคือง เวยเวย ฉันเป็นพี่ของแกนะ ทำไมแกถึงพยายามจังที่จะดันทุรังฉันไปเสียทุกเรื่อง เซียวเวยเวยพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจอย่างมาก นี่ พี่ชายถ้าต่อไปพี่ยังไร้ความสามารถเช่นนี้ ฉันก็จะไม่สนใจคุณแล้วนะ หลังจากพูดจบเธอก็เพิ่มระดับเสียงอีกครั้งแล้วกล่าวว่า ในครอบครัวนี้คงจะมีแต่คนที่เก่งๆสินะ โอเคเอาเลยตามสบาย พรุ่งนี้ฉันจะย้ายออกจากบ้านและต่อไปฉันจะไม่สนใจพวกคุณแล้วตัวใครตัวมัน เซียวฉางเฉียนรีบพูดอย่างรวดเร็ว เวยเวยอย่าโกรธเลยนะมันไม่ใช่แค่วันหรือสองวันที่พี่ชายของแกไร้น้ำยา อย่าไปถือสามันเลยนะ เซียวเวยเวยถอนหายใจและพูดอย่างโกรธเคือง พ่อคะ หนูเคยเกลี้ยกล่อมแม่มาหลายครั้งแล้วนะ บอกว่าอย่าใช้สมองคดโกงเพื่อหาเงินเป็นอันขาด คราวที่แล้วก็เลงอารองตอนจบก็ย่ำแย่พอแล้ว แล้วทีนี้เป็นยังไง หนูบอกซ้ำๆว่าอย่าทำผิดอีกแต่แม่ก็ไม่ฟัง ตอนนั้นหนูเคยบอกพวกคุณแล้วนะว่ารายได้ของหนูกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และก่อนหน้านี้พ่อกับพี่ชายก็ไม่สามารถได้รับการรักษาที่ดีได้เนื่องจากยังไม่พร้อมเรื่องเงินซึ่งทำให้การรักษามันล่าช้าออกไปมากแล้ว แต่ตอนนี้หนูมีเงินแล้วหนูจะส่งพวกคุณไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาและพักฟื้นอย่างเหมาะสม แต่แม่ว่ายังไงนะ เธอขอให้พวกคุณอยู่เคียงข้างตัวเองไปก่อนเพื่อไลฟ์สดและทำตัวอนาถาเพื่อขายของ สุดท้ายผลก็คือคุณทั้งสองยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บเลย และนางก็จบเกมไปก่อน บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซียวฉางเฉียนยังทอดถอนหายใจด้วยความเศร้าโศกอย่างหาที่เปรียบไม่ได้กล่าวว่า เวยเวยเธอพูดถูก เซียวเวยเวยเงียบไปครู่หนึ่งราวกับว่าเธอได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว ทันใดนั้นเธอก็สตาร์ทรถขับออกไปเลี้ยวขวาที่สี่แยกด้านหน้าทันทีแทนที่เธอควรจะตรงไปที่สี่แยกถัดไปก่อน จากนั้นพูดว่าไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว หนูจะไปส่งพวกคุณสองคนที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย คุณสองคนควรได้รับการรักษาทันที อาการบาดเจ็บจะได้หายโดยเร็ว เอาละหลังจากที่คุณหายดีแล้วก็ออกไปหางานทำกันเถอะดีไหม เซียวฉางเฉียนพยักหน้าและพูดอย่างสลดใจ พูดตามตรงฉันนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วและฉันกำลังจะบ้าไปแล้ว หลังจากอาการฉันหายดีแล้วฉันจะหางานทำ หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่เซียวไห่หลงอีกครั้งและพูดว่า ไห่หลงครึ่งชีวิตแล้วนะที่แกทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นแกกับฉันเราทั้งคู่จะหางานทำด้วยกันโอเคไหม และเราสองคนจะกินฟรีอยู่บ้านฟรีไม่ได้อีกแล้วล่ะ เซียวไห่หลงรู้ด้วยว่าความฝันที่จะเป็นคนรวยรุ่นที่สองของเขาได้พังทลายลงไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้แต่ผงกศีรษะสะอื้นและพูดว่า ฉันเข้าใจแล้วพ่อ เมื่อฉันหายจากอาการบาดเจ็บ ฉันจะทำงานให้หนักขึ้น หญิงชราเซียวเป็นคนเข้าใจสถานการณ์ดี นางรู้ว่าเฉียนหงเยนไร้ประโยชน์ไปแล้ว ถ้าจะยืนหยัดในตอนนี้ให้ได้ต่อไปเธออาจจะต้องพึ่งพาเซียวเวยเวยซะแล้ว นอกจากนี้เมื่อเห็นว่าลูกชายและหลานชายของนางได้แสดงความคิดเห็นต่อเซียวเวยเวยแล้ว นางจึงรีบพูดกับเซียวเวยเวยทันทีว่า เวยเวยงั้นทำไมไม่ให้คุณย่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อหางานทำอีกครั้งล่ะ แม้ว่าฉันจะยังคงดึงถุงพลาสติกให้คนอื่น แต่อย่างน้อยลูกเอ๋ยฉันก็สามารถแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวได้บ้าง เซียวเวยเวยส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง คุณย่าไม่ต้องออกไปทำงานอีกแล้วคุณแก่มากแล้วและรายได้ปัจจุบันของหนูก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพียงแค่เป็นกำลังใจให้สมาชิกทุกคนและดูแลตัวเองดีๆที่บ้านก็พอ เมื่อนางเซียวได้ยินสิ่งนี้หล่อนก็รู้สึกโล่งใจทันทีในขณะเดียวกันนางก็รู้สึกขอบคุณเล็กน้อยในใจ อย่างไรก็ตามนางแก่แล้วและคงเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะปรับตัวให้เข้ากับการไปทำงานอีกครั้ง คนในวัยนี้คงไม่มีใครอยากออกไปวิ่งหาทำงานเลี้ยงชีพอีกต่อไป และหญิงชราเซียวก็เช่นเดียวกัน เมื่อนางได้ยินว่าหลานสาวของตัวเองเต็มใจที่จะหาเลี้ยงตัวเองในยามชรานางก็พอใจมาก อย่างไรก็ตามในเวลานี้น้ำเสียงของเซียวเวยเวยก็กลายเป็นจริงจังทันที และเธอก็พูดอย่างจริงจังว่า คุณย่าคะหนูมีอะไรจะพูดก่อนเมื่อคุณอยู่ที่บ้านนับจากนี้เป็นต้นไป ห้ามคุณย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการบริหารครอบครัวและห้ามมีความคิดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเด็ดขาด อดีตคุณหญิงใหญ่เซียวโต้เถียงกลับอย่างรวดเร็ว เวยเวยจะไม่ให้ฉันยุ่งเกี่ยวกับการบริหารครอบครัวได้ยังไง บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซียวเวยเวยพูดอย่างจริงจัง คุณย่าคะตอนที่คุณปู่ยังอยู่ตระกูลเซียวของเราเป็นยังไงคุณจำได้ไหม ตอนนั้นตระกูลเซียวค่อนข้างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คุณปู่ปฏิบัติต่อพ่อของหนูและอารองเหมือนฟู้ดดิลิเวอรี่เตียนผิงดอกจัน คุณปู่จะไม่แสดงความชอบใครเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นหนู พี่ชายหรือพี่ซูหลัน แต่หลังจากที่คุณปู่จากไปคุณย่าเข้าครอบครองตระกูลเซียว และเริ่มเลือกที่รักมักที่ชัง ทำให้เกิดการแปลกแยกของครอบครัวอารองกับพ่อแม่ของหนู ไม่เพียงเท่านั้นตัวหนูและพี่ชายก็รู้สึกแปลกแยกไปด้วย จากครอบครัวใหญ่จู่ๆก็กลายเป็นสองครอบครัว ตั้งแต่นั้นมาธุรกิจของตระกูลเซียวก็ดิ่งลงเรื่อยๆ และต่อมาบริษัทก็ล้มละลายและสุดท้ายก็ปิดตัวลง และแม้แต่บ้านที่เคยมีก็หายไปด้วย ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเพียงอาศัยอยู่กับคนอื่นได้เท่านั้น เซียวเวยเวยพูดเสริมอีกครั้งทันที แน่นอนนี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณย่าเพียงคนเดียว พ่อกับแม่หนูและพี่ชายทุกคนต่างมีส่วนรับผิดชอบทั้งหมด ตอนนั้นหนูยังเด็กและโง่เขลาและหนูทำผิดหลายอย่างต่อพี่สาวซูหลัน และพี่เขยทุกที่ หนูใช้เหตุผลมากมายในการเล่นงานพวกเขา แต่โชคดีที่ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าข้อผิดพลาดของตัวเองอยู่ที่ไหนและหนูก็แก้ไขตัวเองและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังนั้นตอนนี้อาชีพของหนูจึงถือได้ว่าเป็นการเติบโตที่มั่นคง ถ้าครอบครัวเราสำนึกผิดได้เร็ว ก็จะสามารถแก้ไขอนาคตวันข้างหน้าได้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน หญิงชราเซียวมีสีหน้าลำบากใจและนางก็พูดอย่างขุ่นเคืองเล็กน้อย ที่ตอนนั้นฉันตั้งเป้าไปที่ครอบครัวของอารองของแก ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าซูหลันนางผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยความดื้อรั้น นานแล้วที่ฉันขอให้เธอหย่ากับเย่เฉิน แต่เธอก็ไม่ฟัง เซียวเวยเวยพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาทันที โชคดีที่พี่สาวซูหลันไม่ฟังคุณ ถ้าเธอฟังคุณย่าและหย่ากับเย่เฉินและแต่งงานกับจางเหวินห่าวจริงๆ เธอก็จะไม่มีอะไรเหมือนเราตอนนี้เลยล่ะ แม้ว่าตระกูลจางในตอนนั้นจะสวยงาม แต่มันก็ล้มละลายไปแล้วคุณไม่รู้หรือ และดูซิว่าตอนนี้พี่สาวซูหลันเธอมีความสุขแค่ไหน คฤหาสน์ที่เธออาศัยอยู่ก็ได้รับบริจาคจากผู้อื่นแต่ไม่ใช่ให้ยืม หรืออาศัยอยู่ชั่วคราว และพี่เขยเองเขาก็น่านับถือมากโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจในจินหลิง กับคนในครอบครัวของซูหลันไม่มีใครกล้ารังแกพวกเขา เซียวเวยเวยสะอื้นให้ด้วยตาสีแดงและพูดว่า หนูเคยฟังคุณย่าในทุกๆเรื่องแต่ดูสิว่าหนูถูกคุณนำทางไปกี่ทาง ในตอนแรกคุณย่าให้หนูไปกับหวังหยุนเฟย แต่หวังหยุนเฟยเขาก็เขี่ยหนูทิ้ง แล้วคุณย่าก็ให้หนูไปกับเซียวอี้เชียนซึ่งทำลายชื่อเสียงของหนูโดยตรง จนตอนนี้ไม่มีใครไล่ตามจีบหนูด้วยซ้ำ ส่วนแม่ของหนูก็เกือบตายในเหมืองถ่านหินสีดำ เมื่อมีคนพาเธอหนีมาได้และสุดท้ายเธอก็ถูกคุณย่าดูถูก ลองคิดดูครอบครัวของเรามาถึงจุดจบเช่นนี้ทีละขั้นตอน และสิ่งเหล่านี้มันพิสูจน์ได้ว่าคุณย่าไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการตระกูลเซียวเลย ได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของหญิงชราเซียวก็แดงก่ำด้วยความลำบากใจ ต้องแก้ไขที่ต้นตอ เซียวเวยเวยเช็ดน้ำตาของเธอ และพูดอย่างหนักแน่น จากวันนี้เป็นต้นไปหนูจะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างเกี่ยวกับทุกสิ่งในตระกูลเซียว หนูหวังว่าคุณย่าจะเลิกคิดกับเรื่องเหล่านั้นและหยุดสร้างปัญหา ตราบเท่าที่คุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ชีวิตต่อไปจะสงบและติดดินหนูจะให้เงินบำนาญแก่คุณใช้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณยังไม่แก้ไขสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ ต้องขอโทษต่อให้คุณขึ้นศาลเพื่อฟ้องหนูหนูก็จะไม่สนับสนุนคุณอีกต่อไป
ฟู้ดดิลิเวอรี่เตี่ยนผิงคือแพลตฟอร์มฟู้ดดิลิเวอรี่เหมยตวนเตี่ยนผิง ฟู้ดดิลิเวอรี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ดี เนื่องจากเจ้าของแพลตฟอร์มสามารถเก็บค่าส่งอาหารจากผู้ซื้อ และเก็บค่าธรรมเนียมรวมถึงค่าโฆษณาจากร้านอาหารได้ แต่ในความจริงแล้วเจ้าของแพลตฟอร์มฟู้ดดีลิเวอรี่สี่เจ้าหลักในไทยทุกเจ้าทั้ง Grab Food Panda ไลน์แมน และ Gojek ชื่อเดิมคือ Get ล้วนทำธุรกิจในไทยมาโดยมีผลประกอบการขาดทุนทั้งสิ้น นับเฉพาะ สาม ปีหลังสุดทั้ง สี่ เจ้าข้างต้นขาดทุนรวมกันเป็นเงินกว่า หกพัน ล้านบาทไทยแล้ว และที่จริงก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น เพราะในสหรัฐอเมริกาเองยักษ์ใหญ่สองเจ้าอย่าง Uber Eats และ DoorDash ก็ยังไม่สามารถพลิกผลประกอบการจนทำกำไรได้ แต่ในช่วงปีที่ผ่านมามีเจ้าของแพลตฟอร์มฟู้ดดีลิเวอรี่เจ้าหนึ่ง ซึ่งสามารถทำกำไรได้โดยเหนือความคาดหมายของหลายคน เจ้านั้นคือเหมยตวนเตียนผิง เมตวนเดียนผิง ของประเทศจีน ความที่มีผู้เล่นในตลาดจีนเพียงสองเจ้าประกอบกับการที่เหมยตวนเป็นเจ้าใหญ่กว่า ทำให้มีฐานผู้ใช้เยอะมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ ล้านคน และโดยเฉลี่ยแล้วผู้ใช้เหมยตวนแต่ละคนสั่งอาหารปีละ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ครั้ง ทำให้ในปีล่าสุดมีการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันเหมยตวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านครั้ง ซึ่งเป็นปริมาณที่แพลตฟอร์มอื่นไม่สามารถเทียบได้ และอีกอย่างแอปพลิเคชันนี้กลายเป็นแอปพลิเคชันสามัญประจำมือถือไปแล้ว ที่ผู้เขียนเปรียบเทียบกับสิ่งนี้น่าจะเป็นการบริการที่เสมอต้นเสมอปลายมากกว่า แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง